นะครับ ท่านหัวหน้า ผมสวัสดีครับวันนี้ มาพบกัน เนาะก็ จะมี ท่านสานิเทศแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับ คุณครูที่มานิเทศมา ดูการเรียนการสอนของพวกเราในวันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นนะลูกนะ ครับอย่างที่ท่านสนบอกแหละ คิดซะว่ามองไม่เห็นกันแล้วกันอยู่กับครูเหมือนเดิมคุยเล่นปกตินะลูกนะไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะ มาวันนี้นะครับเราก็จะ มาเรียนเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะครับการบวกจำนวนเต็มขออนุญาตนั่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ดับหรือติดติดหรือดับ โอเค นะครับ การบวกจำนวนเต็ม นะครับเรามาทบทวนกันก่อนครั้งที่แล้วที่เราเรียนไป นะครับ เส้นจำนวน มีเส้นจำนวนอยู่หนึ่งเส้นนะครับ -3อยู่ห่างจาก0กี่หน่วยครับ กี่หน่วยลูก -3 -3 -3อยู่ห่างจาก0กี่หน่วย3หน่วยนะครับ3อยู่ห่างจาก0กี่หน่วยครับ3หน่วยเช่นเดียวกันนะครับไอ้ที่มันห่างจาก0เนี้ยระยะห่างจาก0เราเรียกว่าค่า สมบูรณ์ค่าสมบูรณ์นะครับซึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะ มั่นใจนะลูกนะมั่นใจนะครับอย่าตื่นเต้น <laughs> เหมือนจะเกรงเลยนักเรียนน่ะครูก็คอยสั่นไปด้วย <laughs> นะอ่ะ ระยะห่างจาก0เราเรียกว่าค่าสมบูรณ์ซึ่งค่าสมบูรณ์ เราใช้สัญลักษณ์2ขีด2ขีดนะครับ2ขีด2ขีดตัวนี้ เดี๋ยวหาสีแป๊บนึงนะลูกนะ นี่เห็นไหมครับ2ขีด ข้างหลังเห็นไหมลูก เห็นนะวริการเห็นนะลูกนะ ใช้2ขีดแทนคำว่าค่าสมบูรณ์ นั้นเวลาเราหาค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ของ3ค่าสมบูรณ์คือระยะห่างจาก0ใช่ไหมลูกดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ3ก็จะมีค่าเท่ากับ3และค่าสมบูรณ์ของ-3ก็จะมีค่าเท่ากับ3ได้สังเกตไหมว่าไอ้ค่าสมบูรณ์เนี้ย มันเป็นระยะทางมันเป็นระยะห่าง มันเป็นระยะห่างจากศูนย์นั้นระยะห่างจะติดลบได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ นะครับหมายความว่าถ้าเราใส่ค่าสมบูรณ์ปั๊บไม่ว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวกคำตอบของมันหาค่าได้ต้องเป็น บวกเสมอโอเคนะครับทีนี้เราจะใช้ค่าสมบูรณ์ตรงนี้ไปหา ผลบวกของจำนวนเต็มผลบวกของจำนวนเต็มเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเอามาดูอันแรก5บวก3 5บวก3 5บวก3ดูนะครูให้สีเขียวเนี่ยเป็นบวกครูใส่ไป5 5 วง5บวก3บวกก็คือใส่เพิ่มถูกไหมครับ บวกคือใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มไปอีก3มันเป็นบวกนี่ก็เป็นสีเขียวก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก3วงดังนั้นมีทั้งหมดกี่วง8วงดังนั้น5บวก3จึงได้8โอเคนะครับในระหว่างอธิบายใครสงสัยตรงไหนว่าตรงนี้มันทำไมได้แบบนี้ยกมือถามได้เลยนะลูกนะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป ลบ5บวกด้วยลบ3ลบ5บวกด้วยลบ3 เดี๋ยว ให้สีแดงเป็นลบ5ก็ใส่สีแดงไป5วง1 2 3 4 5โอเคไหมครับ เสร็จแล้ว บวกก็ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มไปลบ3ก็ใส่สีแดงเพิ่มไปกี่วงครับ3วงนั้นมีทั้งหมดกี่วง8วง มี8วงเป็นสีแดงดังนั้นลบ5บวกลบ3จึง ได้เท่ากับลบ8งงไหมครับ ไม่งงนะไม่งงนะ ไปต่อ อีกตัวอย่างหนึ่ง5บวกด้วยลบ3ถ้าเป็นบวกสีอะไรนะลูก สีเขียวใส่สีเขียวไป5บวกก็เพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับ เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปลบ3แสดงว่าต้องใส่สีอะไรเข้าไป สีแดงกี่วง3วงใส่ปั๊บ ทีนี้ ไอ้สีเขียวเนี่ยมันก็คือบวก1ถูกไหมมันคือ1สีแดงมันคือ ลบ1ถูกไหมครับนั้น1ลบ1หมดไหม หมดไหมครับเหลืออะไรเหลืออะไร1ลบ1เหลือ0ดังนั้นมันก็หมดไปก็จับทีละคู่ครับสีแดงคู่กับสีเขียวหายไปแล้ว1คู่ คู่ที่2ก็หายไปอีก1คู่ คู่ที่3อีก1คู่เหลือสีอะไรเนี่ย เหลือสีเขียวกี่วง2ดังนั้น5บวกด้วยลบ3จึงเท่ากับ2 พอได้ไหม ได้เนาะอ่ะเราดูอีกอันหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะครับ ลบ5บวกด้วย3ลบ5บวกด้วย3ลบ5บวกด้วย3ลบใส่สีอะไรนะ
แดง
สีแดงแดงกี่วง5มันบางคนบอกสีเลือดหมูนั่นแหละโทนเดียวกันเนาะสีแดงนะครับอ่ะบวกด้วยก็ใส่เพิ่ม3 3ตัวนี้เป็นบวกใช่ไหมครับใส่สีอะไร สีเขียว เห็นไหมครับมันสามารถจับคู่ได้กี่คู่3คู่ก็คือลบ1บวก1ก็คือ1ลบ1นั่นแหละก็หมดไป ปึ๊บ1คู่2คู่3คู่เหลืออะไร เหลือสีแดง2วงสีแดงเป็นบวกเป็นลบนะ เป็นลบ ดังนั้น ลบ5บวก3จึงได้เท่ากับ ลบ2โอเคไหมครับ ได้เนาะทีนี้ตัวอย่างเนี่ย มาดู จากตัวอย่างนี้ ไอ้5บวก3มันเป็นสีเขียวหมดเลย หนูได้เท่ากับ8เมื่อสักครู่เมื่อต้นชั่วโมงเราทบทวนเรื่องค่าสมบูรณ์ไปแล้วถ้าเราเอาค่าสมบูรณ์มาใช้ในเรื่องการบวกเนี่ยนักเรียน คิดว่ามันมีหลักการยังไงครับ นักเรียนคิดว่ามันมีหลักการไงลูก ใช้อะไรครับ เอาค่าสมบูรณ์ของ
สองตัว
สองตัวมา บวกกันนะครับใช้ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มทั้งสองตัวมาบวกกันถูกไหม แล้วคำตอบล่ะ คำตอบตอบเป็นไง ตอบเป็นไงครับ คำตอบตอบเป็นบวกนะครับคำตอบตอบเป็นบวกอันนี้คือหลักการที่นักเรียนจะต้องเอาไปใช้ นะครับก็คือถ้า อันเนี้ยไอ้5บวก3เนี่ยถ้านักเรียน สังเกตดูดีๆนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ไอ้เรื่องบวกนี้เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วเนาะนะครับอันนี้คือจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกดังนั้นเราเรียนมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าพอขึ้นม.1 ทำไมต้องมาใช้ค่าสมบูรณ์ล่ะเพราะจำนวนเต็มมันไม่ได้มีแค่จำนวนเต็มบวกอย่างเดียวมันมีเต็มลบด้วย นะครับดังนั้นเวลาเรามาเรียนม.1 เราก็จะเอาใช้ค่าสมบูรณ์เนี่ยมาใช้ในการบวก ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกเราให้ใช้ค่าสมบูรณ์ ของจำนวนเต็มทั้งสองมาบวกกันแล้วให้ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เอามาดูตัวอย่างนี้ ถ้าเราจะใช้ค่าสมบูรณ์เราแยกทีละอันเลยนะครับ10บวก12 10บวก12เราก็พิจารณาค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ของ10คืออะไรครับ10ค่าสมบูรณ์ของ12ก็คือ12เมื่อสักครู่เราสรุปหลักเกณฑ์ได้แล้วว่าถ้ามันเป็นบวกทั้งคู่ เรามาบวกกันเอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันใช่ไหมครับเอาบวกกันแล้วได้เท่ากับ22แล้วเวลาเราตอบล่ะ ตอบเป็นบวกหรือตอบเป็นลบ นะครับตอบเป็นบวกดังนั้น10บวก12จึงได้เท่ากับ22โอเคไหมอันนี้ง่ายๆเนาะ มาดูตัวต่อไปถ้าตัวอย่างอันนี้จากตัวอย่างอันนี้ จากตัวอย่างอันนี้ครับ-5บวก-3 -5บวก-3ถ้าเราใช้ค่าสมบูรณ์มาใช้ในการบวก เราหาไง หาไงครับ ช่วยกันสรุปเป็นหลักการมาที่ครับได้ลูก ได้ไงครับ เอาค่าสมบูรณ์ของ สองตัวมา บวกกันแล้วเวลาตอบล่ะ ให้ตอบเป็น ตอบเป็นลบนี่ดูจากตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับดังนั้น ถ้าจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบให้เอาค่าสมบูรณ์2ตัวมาบวกกันแล้วเวลาตอบให้ตอบเป็นจำนวนเต็ม ลบนะครับ ลองมาดูตัวอย่างอันนี้บ้าง-15บวก-20เราก็พิจารณาค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ของ-15ก็คือ15ค่าสมบูรณ์ของ-20ล่ะ ก็ได้20เอามาบวกกันได้เท่าไหร่ ได้35แต่อย่าลืม เขาบอกว่าอะไรผลลัพธ์จะต้องตอบเป็นจำนวนเต็ม ตอบเป็นจำนวนเต็มลบหรือว่าตอบเป็นจำนวนลบนั่นเองดังนั้น-15บวกด้วย-20ได้เท่ากับ-35ได้ไหมไม่งงนะไม่สับสนนะลูกนะไม่สับสนนะครับค่อยๆมีสติค่อยๆดูนะสงสัยตรงไหนถามครูได้ นะครับและอีกอันนึงจากตัวอย่างที่เราฟังมาอันนี้-5 5บวก-3เราได้เท่ากับ2ใช่ป่ะ ได้เท่ากับ2 -5บวก3ได้เท่ากับ-2อันนี้ ถ้าเราใช้ค่าสมบูรณ์ล่ะ หนูใช้ยังไง ลองคิดสิครับ เอาตอบชัดๆดังๆลูก เอาค่าสมบูรณ์ ของทั้งสองตัว มาทำอะไรกันครับ รวมหรืออะไร มาบวกกันดูให้ดี ดูให้ดี ลบหรือบวก เอามาลบกัน โดยใช้อะไรเป็นตัวตั้งลูก ใช้ค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ลบด้วยค่าสมบูรณ์ ของตัวที่น้อยกว่าใช่ไหมครับ พอเราลบเสร็จปั๊บคำตอบเวลาเราตอบไง นี่ดู เวลาตอบไงครับ ให้เรากลับไปดูอะไร ค่าสมบูรณ์เอาตอบดังๆลูกไม่ต้องกลัว ให้กลับไปดูค่าสมบูรณ์ตัวที่ มากกว่าถ้าตัวที่มากกว่า มันเป็นลบก็ให้ตอบเป็นลบถ้ามากกว่าถ้าตัวที่ ค่าบวกมันมากกว่าก็ให้ตอบเป็นบวกนะครับนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ย เอาค่าสมบูรณ์2ตัวมาลบกันโดยใช้ค่าสมบูรณ์ตัวมากเป็นตัวตั้งลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัว น้อยกว่าใช่ไหมครับเวลาเราตอบ จะเป็นจำนวนลบหรือจะเป็นจำนวนบวกนั้นให้กลับไปดูค่าสมบูรณ์ว่าค่าสมบูรณ์อะไรมันมากกว่า เข้าใจที่พูดใช่ไหมครับ เข้าใจที่พูดเนาะ ลองมาดูตัวอย่างอันนี้13บวกด้วยลบ9 13บวกด้วยลบ9ค่าสมบูรณ์ของ13ได้เท่าไหร่ครับ13ค่าสมบูรณ์ของ ลบ9ล่ะ ได้9เอาตัวเลขมาทำอะไรกันนะเอาค่าสมบูรณ์มาทำอะไรกัน เอามาลบกันได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ4ได้4โอเคนะครับทีนี้เวลาเราตอบ เท่าไหร่ ข้อนี้จะตอบเป็นบวกหรือลบ บวกหรือลบ บวกหรือลบ บวกทำไมถึงตอบบวกครับ เพราะ13มันเป็นค่าสมบูรณ์ของ13มันเยอะกว่าซึ่ง13มันเป็น บวกนั้นจึงตอบ บวก4หรือว่า4นั่นเอง โอเคนะครับ อย่าสับสนอย่าสับสน นะ ลองดูอีกข้อหนึ่ง ลบ13บวก9 ลบ13บวก9ค่าสมบูรณ์ของลบ13เท่าไหร่ครับ13ค่าสมบูรณ์ของ9ได้9เอาค่าสมบูรณ์ทำอะไรกันนะ ลบกันลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ4เสร็จแล้วเวลาตอบ คำตอบนี้ต้องเป็นบวกหรือลบ ทำไมถึงเป็นลบล่ะ ค่าสมบูรณ์ของ ค่าสมบูรณ์ของลบ13มันเยอะใช่ไหมครับมันเยอะกว่าดังนั้นย้อนกลับไปอ้อมันเป็นลบนี่ดังนั้นจึงตอบลบ4ลบ4พอได้ไหมครับ พอได้เนาะ พวกนักเรียนนะชอบสับสนปีผ่านๆมาก็ชอบสับสนเรียนไปเอาไปปนกับการคูณบางปนอะไรไม่รู้เนาะ ค่อยๆมีสติมีสมาธินะลูกคิดให้ดี พิจารณาให้ดีเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ พอได้เนาะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ถ้าจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวก เรา เอาค่าสมบูรณ์2ตัวบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็ม เต็มบวก ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบกับเต็มลบล่ะ เอาค่าสมบูรณ์ทำอะไรกันก่อน บวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วถ้าจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มบวก คิดไง เอาค่าสมบูรณ์ เป็นไงครับ เอาค่าสมบูรณ์มาทำอะไรเอายกตัวอย่างมาตะกี้นะ ลบกันโดยใช้ค่าสมบูรณ์ตัวที่มากเป็นตัว ตั้งนะครับแล้วเวลาตอบ ยังไงเวลาตอบ ติ๊กตอกติ๊กตอก จะตอบเป็นบวกหรือลบให้ไปดูอะไร ค่าสมบูรณ์ตัวที่ มากกว่านะครับโอเคนะ เนี่ยมีแค่นี้เรื่องการบวกนักเรียน ค่อยๆดูอย่าสับสนนะครับ นะ ลองทำอันนี้ดูซิตอบ ให้ชื่นใจหน่อยสิ เอาได้เท่าไหร่ ลบ6บวกลบ8ได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ ลบ14ถูกไหม ถูกต้องครับเก่งมากเอาต่อไป อันนี้ ลบ20บวก8เท่าไหร่ครับ ลบ12ใช่ไหม ใช่นะ ต่อไปครับ29บวกลบ9ลบ20หรือบวก20ลบ20หรือบวก20แน่ใจ โอเคครับได้20 ลบ65บวกลบ5
-70
เท่าไหร่ครับ ลบอะไรกลุ่มโน้นว่าไงลูก ลบ70ถูกไหม ถูก เอาอีกข้อหนึ่ง เท่าไหร่นี้ ติ๊กตอกติ๊กตอก
-6ครับ
เท่าไหร่ครับ
-6
ลบ6ได้นะ ได้ไหมครับ ได้เนาะเดี๋ยวจะลองให้เล่นเกม เล่นไหม ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นด้วยนี่มีของรางวัลแจก นะครับ มีของรางวัลแจกพร้อม เงินรางวัลด้วย ลองดูเป็นการตรวจเช็คตัวเองซิว่าเต็มบวก ได้เร็วแล้วก็แม่นไหมนะครับ เป็นเกมบิงโก นะครับ ใครบิงโกก่อนก็ได้ไป นะ เลือกกันเอาอย่ามาแย่งกระดานกันนะ ใครจะเปลี่ยนบอกครู นะครับ ไม่ต้องเขียนครับไม่ต้องเขียน ขาดคนหนึ่ง ไม่กาครับไม่กาเดี๋ยวครูจะมีฝาให้วาง เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม เคยไหมลูก ไม่เคย เล่นไม่เป็นอีกอ้าว เหมือนจะรู้จักไม่เคยเล่นจริงอ่ะ อ้าวมาดูก่อน การบิงโก มีกี่แบบ มีกี่แบบบิงโกมีกี่แบบครับ สามแบบนะอ้าวแบบที่หนึ่งว่ามา เฉียงเฉียงไหน เฉียง นะครับ เฉียงแล้วไงต่อ ตั้ง เป็นแถวเป็นตั้ง นะครับแล้วไงต่อ นอน นอกจากนอนแล้วไงอีก มีอะไรอีก มีไงครับ มุม มุมได้ไหมได้ให้ได้ นะครับ มุม เนาะสี่มุมโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเดี๋ยวเบี้ยวางให้แป๊บนึงสักครู่ใจเย็นๆไม่เคยเล่นเอาลองเล่นดูลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ อันนี้แจกก่อนผมจับไว้เดี๋ยวโค่น ลองเล่นดูลองเล่นดู รอบนี้ ของรางวัลเลือกเอาได้เลย ใช่ถูกต้อง อ้าวรอบนี้ของรางวัลอยากให้จัดเป็นไรครับ เงิน <laughs> อ้าวเรียกร้อง อยากได้ตังค์ค่าของที่ค่า นักเรียนบางฝามันจะเป็นตัวเลข นักเรียนไม่ต้องไปจับให้มันตรงกันนะครับเพราะว่า ฝาเนี่ยครูใช้ไว้ ทำอีกกิจกรรมหนึ่ง นะครับ ฝาไว้สำหรับไว้จับคู่ พร้อมไหมพร้อมไหม รอบนี้อ้าวให้แก้วด้วย มาเรียกร้องตังค์ใช่ไหมนี่ อ้าว เดี๋ยว ใครจะจับยกมือขึ้น อ้าวผมไม่ยกมืออ่ะ ตัวแรก ตัวแรก ตรงนี้ไหม8 บวก 3ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้เท่าไหร่ อ้าวดูดิ เร็วเร็วเร็ว เด็ดมีไหมมีไหม มี อ้าว หนูจับไปแล้วลูกระวังเปลว ตัวที่สอง ทำไมเงียบกันจังเลยอ่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น6 บวกลบ 5ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาวางกันเอาเอง เช็คของตัวเองด้วยนะ วางเร็วเร็วเอาต่อไป เอาจ้า ลบ4 บวก 3ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ เอาเร็วเร็วเร็ว วางไปยัง นะ ทันไหมทันไหม เอาวางเลย อยากจับโอเค เอาไป15บวกลบ8เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ เอาเดี๋ยวยังนับนิ้วอยู่เลยม.1เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ลูก ได้7รู้จักไหมยัง ต่อไป ลบ6บวก2ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ได้ลบ4ไม่ต้องจับนะ มีใครจะบิงโกยัง อ้าวรอ ลบ5บวก8ลบ5บวก8ได้เท่าไหร่ ลบ5บวก8อ้าว3มีวางอ้าวจับ อะไร ลบ6บวกลบ2เอ้ยเกือบรอแล้ว เอาใครจะจับยกมือ เอามา8บวกลบ3ครับอ้าวบิงโก นี่ไง อ้าวธีรพัฒน์บิงโกแล้ว นะครับ ไหน มาแล้ว ลบ1 3ลบ4 7นะครับดูของตัวเองดีนะเอาไหนดูดิ แสดงว่าพวกเราไม่เคยเล่นบิงโกกันเนี่ย ลบ8ลบ3ลบ1 3ลบ11โอเคครับ2คน เอาให้แก้ว2ใบตังไปแบ่งกันเอาเอง เอามาเอาลูก แล้วนะพีท ผมครับไป อ้าวสลับกระดานครับ เก็บเลยสลับกระดานสลับแผ่น ใครจะสลับกับใคร เอาเสร็จยังไปต่อนะ ไปต่อแล้วนะครับ นักเรียนโจทย์รอบนี้จะตัวเลขเยอะหน่อย ค่อยๆคิดนะ มันลบไม่ได้ ตัวแรก ใครจะจับมา โอเคครับใจเย็นครับใจเย็นตัวแรก95บวกด้วยลบ99ได้เท่าไหร่95บวกด้วยลบ
ลบ4 ลบ4 ลบ4
99ข้อแรกครับ ต่อไปข้อที่2วีรพัฒน์เป็นคน ณัฐพัฒน์เป็นคนจับ ได้เลข อะไรเนาะ ลบ7บวก7ได้เท่ากับ มีไหมมีไหม ไม่มี มีไหม มี ตัว